สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ยายต้อยแวะร้านอาหารลมโชยลมเย็น ที่อุตรดิตถ์จ้ะ ที่อุตรดิตถ์ พักพักกินข้าว พักกินข้าวเด้อ อันนี้กับข้าวหลากหลากหลายอย่างพี่น้อง จะเป็นจาน หรือจะเป็นรีวิวหน่อยนะคะ จะเป็นจานหรือจะเป็น กับข้าวร้อนๆผักกับข้าวร้อนๆ มีขนมจีนแล้วก็มี พะโล้ เอากินอะไรเคอ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยว แซ่บปะ เดี๋ยว เออ กินร้อนๆนะ นี่ก็จะเป็นมุม มุมสบายสบายมีปลาคาร์ฟด้วย มุมสบายสบายมีปลาคาร์ฟนั่น มุมน้ำตก อยู่ที่อุตรดิตถ์จ้า เป้าหมายเราจะไปเชียงใหม่ แล้วก็แวะ แวะกินข้าวอยู่ ร้านอาหารร่มเย็น อุตรดิตถ์ค่ะปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก เห็นไหม ปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก โอนซ่อนพี่น้องเนี่ย เป็นปลาคาร์ฟตัวบักใหญ่ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ ก็มีที่เชียว มีกระบือ มีมุมนั่ง ทานกาแฟ เห็นไหม มีมุมให้เด็กๆเล่นด้วย มีมุมให้เด็กๆเล่น เฮือนลมเย็น เฮือนลมเย็น ก็จะประมาณนี้จ้ะ มีแต่นั่งรับ นั่งเล่นนั่งหัว ยัง
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วกินเอากินเอา ไปได้แล้วบ่
เอาขึ้นไปชาพระได้รถโอ้
ไป ขาอยู่รถพุ่นละเฮา
ไปไปขึ้นรถ ไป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 มานี่ก็ มานี่ก็มานี่ก็ไปต่อวันนี้เราจะข้างรถพ่อกันดูพ่อไม่ได้ปาก ขึ้นรถสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงพ่อ
บรรยากาศห้องอาหารลมเย็นค่ะ ไปได้แล้ว ว้าว ลืมจะลืออะไร
เอาง่วงไง
ไปเราไปเที่ยวถ้ำดอกคำกัน ถ้ำดอกคำว่าซั่น ไป เที่ยวถ้ำใส่อยู่ไปทางไหน
บ่รู้
ไหน นี่บ่ เชิญเที่ยวถ้ำดอกคำจ้า
ทำดอกค่ำสิ
เออ ถ้ำดอกคำมาสั่น
มันมาก
จะมาแต่เหิง
เดี๋ยวก่อน
สิ เออ ไป เขามาตะกี้ทำมันนั่นเด้ทำผาปองเด้
ว่า
เออ
ปีแรกไหม
ที่จะแล้ว
ปีแรกๆไหม
ยายจะเดินขึ้นเลย
เที่ยวถ้ำดอกคำ เดินบันไดขึ้นไปจ้ะ
Ja, von der Region. Der, der Namen von ihm, ne, kennengelernt und wollen auch.
โอ้ย เมื่อยไหม เมื่อยไหมพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศในถ้ำ จะมามันเมียแท้ โอ้ย บรรยายบ่ได้เด้อ เมียยัง ลงไปตัวถ้ำ
ทำมองร้องจริงของคุณได้ทำบุญ
ตี ไม่ได้ทำดอกถ้ำค่ำ
มาหาดูสาม คนบ่ขึ้นมา ลูกเกียรมาหาเกียรภาวนาเพิ่นมา มาหาผมบ่บอกอีหยังเขาเขาว่า
บริเวณถ้ำ พระอาจารย์มั่นจ้ากุฏิอุ้ย งามแต่ว่ากุฏิวิหารไหม วัดพระอาจารย์มั่น กุฏิหลวงปู่มั่น เออกุฏิจำลองของปู่มั่น เออ ภูริทัตโต
มานะยืนยืนให้รออยู่ตรงนั้น
ถ้าไม่ถ่ายป้ายเหมือนไม่ได้มาว่า
ไม่ได้มา มาเด้อผู้ใดไทยยืนมาเลย
กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
หมดแล้วเออขอบคุณเดินเห็นแล้ว
กราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจดีย์หลวงปู่มั่นเจ้าค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ เป็นเจดีย์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ที่เชียงใหม่เจ้า สวยงามค่ะอย่างกุฏิวิหาร นี่เป็นศาลา ศาลาอยู่หมอง ของหลวงปู่มั่นอยู่ งามหลาย สวยงามมาก สวยงามมากจ้า นี่ ในศาลา ศาลา ไปแล้วก็ไปอีกคือเก่าล่ะ
ครับป้องกันเช่นเก่า
ไป
บ่ท่านเนาะบ่ท่าน